สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่างสุนทรนะครับ ช่อง YouTube สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูดได้นะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราจะพามาดูว่ารถที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับ ว่าเวลาเราเกิดปัญหากับไฟเครื่องโชว์เราจะทำอย่างไรครับ โดยอาการรถคันนี้ก็ มีไฟเครื่องโชว์นะครับ เข้ามาดูได้เลย เป็นรถใหม่ก็จริงครับ แต่เวลาใช้งานไปก็จะเกิดไฟเครื่องโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ไฟที่โชว์ขึ้นมาก็จะมีลักษณะเป็นไฟสีส้มนะครับ ปกติแล้วนะครับไฟโชว์มันจะมีอยู่2สีก็คือไฟสีแดงคืออันตราย ก็ให้รีบตรวจเช็คอย่างด่วน ถ้าไฟสีส้มก็แสดงว่ามีการทำงานผิดเพี้ยนของเซ็นเซอร์ของระบบฉีดน้ำมันนะครับ ฉะนั้นเราก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าไฟที่มันโชว์ ครับเกิดจากสาเหตุอะไรครับจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เครื่องยนต์ก็รอบปกตินะครับ แต่อาการที่มันขึ้นมาคือมีไฟโชว์จากนั้นเราก็จะมาดูว่าอาการที่มันเกิดจากไฟโชว์นั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ก็เป็นเครื่องมือวิเคราะห์นะครับเขาเรียกว่าเครื่องมือวิเคราะห์ OBD2 ครับแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับปลั๊ก OBD2 เข้าไป ปลั๊กก็อยู่ด้านล่าง นะครับ ฝั่งคนขับอยู่ใต้คอพวงมาลัยบ้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ให้สังเกตดูเอา นะครับ ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กสื่อสารเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เข้าโปรแกรมนะครับ เข้าโปรแกรมวิเคราะห์เอาไป เข้า local diagnostic นะครับ จากนั้นเราก็เลือกยี่ห้อของรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ Isuzu Thailand ครับ กดโอเคเข้าไป ตอนนี้เครื่องมือสื่อสารกับรถนะครับ ได้สื่อสารกันเรียบร้อยแล้ว ครับ
ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไหม
ไม่ต้องใช้ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้บลูทูธ เราทีนี้เราก็สามารถเลือก ปีของรถได้เลยนะครับสำหรับ รถคันนี้ก็เป็น Isuzu Dmax 1.9 นะครับ ปี 2020 นะครับ ก็เลือก Thailand เข้าไปTF Series Dmax แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ RZCE นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ทีนี้เราก็เข้ามาเมนูนี้เราก็จะเข้าคำว่า Engine นะครับ เป็นการควบคุมของเครื่องยนต์ แล้วก็เข้าไป RZCE ครั้งหนึ่ง ครับตอนนี้เราจะเข้าไปอ่านดูโค้ดนะครับว่าเครื่องยนต์ ที่ไฟที่เครื่องยนต์มันโชว์มันเกิดจากอะไรนะครับ อ๋อเจอแล้วครับเป็นโค้ด P2228 ครับ Baro Pressure Circuit Low แสดงว่าตัวเซ็นเซอร์ baro ที่อยู่กรองอากาศนะครับอาจจะมีปัญหา ปัญหาหลักๆของโค้ดตัวนี้ก็คืออาจจะเอาไปเข้าที่ร้านอัดฉีดนะครับก็เวลาไปฉีดล้างทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์ ล้างด้วยน้ำเปล่าได้นะครับแต่ไม่ควรที่จะใช้น้ำแรงดันสูงๆอัดฉีดเพราะว่าจะเกิดปัญหาที่ขั้วปลั๊กขั้วเซ็นเซอร์ต่างๆได้นะครับฉะนั้น คันนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อ baro sensor มีปัญหาเราจะทำการแก้ไขก่อนถึงจะสามารถลบโค้ดได้ ครับ ทีนี้นอกจากเครื่องมือราคาตัวนี้นะครับอาจจะราคาสูงๆหน่อยครับเราก็จะมีเครื่องมือตัว ราคากระทัดรัดนะครับน่ารักน่ารัก ลองเข้าไปดูซิว่า มันจะเข้าได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องมืออีกครั้งหนึ่ง เครื่องมือเครื่องนี้ก็จะเป็นราคา ไม่หนักมากนะครับหลักพันนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือวิเคราะห์ตัวนี้นะครับอาจจะดูขลังหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็เสียบสายสื่อสารเข้าไปเลย ครับเสียบสายสื่อสารเข้าที่เดิม
นี่ต้องสตาร์ทรถถ้าไม่สตาร์ทรถได้ไหม
อ๋อเราต้องทำการเปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้เพื่อให้กล่องกับเครื่องมือมันสื่อสารกันนะครับ
ไม่สตาร์ทรถก็ได้ใช้เปิดกุญแจก็ได้
เปิดแค่เปิดสวิตช์กุญแจก็ได้ครับแต่ตอนนี้คือสตาร์ทเครื่องให้ดูว่ารอบกล่องเครื่องยนต์ปกตินะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมีไฟเครื่องโชว์ นะครับ พอเข้ามาเมนูนี้นะครับก็กดโอเคได้เลยแล้วก็เลือกเมนู Diagnostic นะครับเป็นการวิเคราะห์ เลือก OBD2 นะครับ จากนั้นเครื่องมือสื่อสารมันก็เข้าสื่อสารกันครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปอ่านโค้ดนะครับมา read code คืออ่านโค้ด ครับเครื่องมือหลักพันก็สามารถเข้าไปวิเคราะห์ได้ว่า ตัวนี้เกิดจาก P2228 นะครับ Baro Pressure Circuit Low
ขึ้นเหมือนกันเลย
นะครับ ขึ้นเหมือนกันกับเครื่องราคาหลักหมื่นดังนั้นเราสามารถ มีเครื่องมือหลักพันตรงนี้ติดในรถไว้ก็ได้นะครับเผื่อว่าในวันหนึ่งว่าเวลาเราไปซ่อมรถ หรือเวลาเราขับขี่รถไป เกิดปัญหาคือไฟเครื่องโชว์เราก็สามารถใช้เครื่องสแกนพวกนี้นะครับราคาไม่กี่ตังค์
ราคาไม่แพง
นะครับสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้เลย
ได้เหมือนกัน ขึ้นโค้ดเหมือนกันเลย
ขึ้นโค้ดเหมือนกันครับเห็นไหมครับราคาหลักพันก็ขึ้นโค้ดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับแล้วก็เราก็จะลบโค้ด นะครับ
แก้ไขก่อนให้มาลบ
โอเคเราต้องแก้ไขก่อนครับ
แก้ไขก่อนแต่ลบเลยไม่ได้
เราต้องไปหาจุดแก้ไขตอนนี้เรารู้ว่า baro pressure นะครับมีปัญหา นั่นคือตำแหน่งของมันจะอยู่ที่บริเวณกรองอากาศเราก็ต้องไปตรวจเช็คดูก่อนอาจจะเป็น น้ำเข้าขี้เกลือเกิดจากคราบขี้เกลืออย่างนี้ครับเราก็ไปตรวจเช็คก่อน แล้วก็เราก็ทำความสะอาดขั้วแล้วก็เราสวมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองลบโค้ดถ้าลบแล้ว ไม่ขึ้นมาอีกแสดงว่าเราแก้ถูกจุดนะครับ แก้เลย หรือว่าจะ ได้
คือบาโล
หลักๆนะครับพอเรารู้ว่าปัญหานี้ดูครับตอนนี้ baro pressure มันอยู่บริเวณกรองอากาศ นะครับ อันนี้เป็น map sensor นะครับอันนี้ baro pressure นะครับ ตรงนี้ อาจจะไปเข้าร้านอัดฉีดมานะครับแล้วเกิดปัญหา คราบเกลือคราบฟักตอนนี้เราจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้าง contact นะครับให้ใช้เป็นน้ำยาล้าง contact นะครับอย่าใช้โซแนกธรรมดา ทำความสะอาดเข้าไป ปล่อยให้แห้งสักนิดนึง
ปล่อยแห้งก่อน
นะครับ แล้วเราก็ ขณะที่เราทำการแก้ไขนะครับเราไม่ควรจะเปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้เพราะว่าถ้าเราถอดออก ตอนที่เรา on ไว้อยู่แล้วระบบคอมพิวเตอร์ระบบ ECM มันจำโค้ดรหัสตอนนี้เราก็ทำการแก้ไขแล้ว นะครับเราไปดูกันว่าเราลบโค้ดแล้วไฟเครื่องยนต์จะหายหรือเปล่าครับ
หลังจากแก้ไขแล้ว
เราจะใช้เครื่องมือนะครับหลักพันตรงนี้
ไม่หาย
ตอนนี้เรายังไม่ได้ลบโค้ดครับตอนนี้เราแก้ปัญหาที่ baro pressure แล้ว ครับต่อไปเราก็จะ เข้าไปแก้ไข นะครับ เข้าไปลบโค้ดมัน แต่เห็นว่าหลังจากที่เราแก้ไขปัญหาแล้วนะครับไฟเครื่องยังติดอยู่ นะครับ ต่อไปก็จะลบโค้ดครับ erase code เห็นไหมครับเครื่องมือหลักพันแต่สามารถลบไฟเครื่องยนต์ได้ นะครับตอนนี้ไฟเครื่องไม่โชว์แล้ว ครับเราเข้าไปอ่านดูโค้ดใหม่ก็ได้ครับว่ามีโค้ดยังเหลือหรือเปล่านะครับเข้าไปอ่านโค้ดใหม่ ตอนนี้มันบอกว่า no fault code นะครับตอนนี้เครื่องยนต์ปกติแล้วไม่มีไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับแล้วก็กล่อง ECM ก็ไม่มีโค้ดติดรหัสแล้วครับดังนั้นเครื่องมือหลักพันก็สามารถเข้าไปอ่านโค้ดลบโค้ดได้นะครับ
ถ้าใครสนใจจะลบโค้ดที่นี่ก็รับ
อ๋อสำหรับใครที่อยู่พื้นที่
เช็คก่อนได้ รอน
อุดรธานีนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ให้ข้อมูลให้คำแนะนำได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ครับยินดีให้บริการ
วิทยาลัยเทคนิค
วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีครับก็อยู่ที่บริเวณหนองไผ่นะครับ ติดกับโรงพยาบาลมะเร็งนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้ที่ 0841566893 หรือติดต่อทางช่องช่างสุนทรก็ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ